สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอ พาเพื่อนๆมาดูเจ๊ตัดเล็มผักมีดแรกกันนะครับครับและผมเองก็จะเชื่อมโยงไปถึง เวลาผมทำคลิป ที่ตลบผักบุ้งนะครับ ครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตผักบุ้งบ่อนี้กันดีๆที่เจ๊ตัดอยู่นี้นะครับ นี่ขนาดผมตลบนะครับ โคนผักบุ้งยัง ติดโคนหมายถึงว่าติดดำนิดๆเลยเพื่อนๆสังเกตไหม ที่ที่มาเกาะดินนั่นก็คือตะไคร่น้ำ และไส้ซาก ใบผักบุ้งที่เน่าๆที่เขา ไม่สามารถลอยไปได้บางครั้งนะครับไม่สามารถลอยไปได้ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมาเกาะติดที่โคนผักบุ้งทำให้ผักบุ้งของเราไม่สวย เท่าที่ควรนะครับแต่ถ้า แต่ถ้านะครับผมไม่ตลบเลย ผักบุ้งจะดำกว่านี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้ำของผมไม่สะอาดนะครับ แต่เป็นเพราะว่า ตะไคร่น้ำ เศษผงเศษขยะอะไรต่างๆที่มีอยู่ในผักบุ้งใหม่ๆนะครับ เขาจะไม่สามารถลอยไปท้ายลมได้เลย เขาก็จะมาเกาะติดอยู่ที่โคนผักบุ้งนะครับทำให้ผักบุ้งของเรา นั้นติดโคนหรือที่ภาษาผักบะเอ่อผักบุ้งเขาเรียกว่าติดโคนนั่นเองติดโคนก็คือโคนดำๆนั่นเองนะครับ ครับและ ผักบุ้งนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตลบสักนิดหนึ่งนะครับตลบดูสักครั้งหนึ่งนะครับจะดีขึ้น แต่ที่เห็นโคนดำๆแบบนี้ ถ้า ตัดมีดนี้เสร็จแล้วหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วและตลบเข้าไปนะครับผมเองก็จะ ทำการใส่ปูนนะครับใส่ปูนก็จะเป็นซิลไลท์นะครับชนิดผง เพราะว่าชนิดผงเราสามารถหว่านตรงโคนได้อย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องหว่านทั่วบ่อ แต่ถ้าเป็นปูนชนิดเม็ดนั้นใช้ง่ายนะครับเราก็จะหว่านกันทั่วบ่อแต่ผมคงจะใส่เป็นปูนซิลไลท์ชนิดผงนะครับเพื่อ ทำให้ผักบุ้งนั้น ขาวได้นะครับเพราะว่าปูนสามารถช่วยได้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆเจ๊ส่วนมากจะตลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตลบเที่ยวนี้ก็จะเป็นเที่ยวที่สอง เที่ยวแรกก็จะเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะครับเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่สอง การตัดนั้นก็จะเลือกตัดเฉพาะยอดที่ขาวๆสวยๆเท่านั้นเองยอดไหนดำมากจนเกินไปเราก็จะไม่ตัดนะครับ ครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่า ผักบุ้งที่เราตลบเข้าไปเที่ยวนี้ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยฉีดยาฮอร์โมนนะครับใส่ปูนและเที่ยวหน้าจะตัดได้เยอะนะครับเราไม่ต้องตกใจนะครับยังไงเขาก็ไม่หนีหายไปไหนเดี๋ยวเขาก็รอ แต่แขนงอะไรให้เราตัดเองในมีดหน้าแล้วก็มีดถัดไปนะครับ ก็สังเกตดูนะครับสิบยอดก็จะตัดสักสองยอดสามยอดส่วนมากจะเป็น ยอดตลบทางนั้นเลยนะครับ ครับการปลูกผักบุ้งนั้นก็ไม่ใช่ว่ามียอดแล้ว เราจะตัด ทั้งอย่างเดียวเลยไม่ได้นะครับครับและผมเองก็จะขอ ย้อนกลับไปพูดเรื่องการปลูกผักบุ้งเมื่อช่วงเช้านี้นะครับมี เพื่อนๆและผู้ติดตามของผมอยู่ท่านหนึ่งโทรมานะครับเขาปลูกผักบุ้งในน้ำนะครับ เขาเขาไม่เคยรู้ว่าการปลูกผักบุ้งนั้นเป็นอย่างไรนะครับตนจนเขามาเห็นคลิปของผมนะครับ จากช่องทางไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับจนมาเห็นคลิปว่าการปลูกผักบุ้งนั้น จะต้องปลูกบนเลนแล้วก็ตากดินให้แห้งนะครับไม่ใช่ปลูกในน้ำนะครับเขาตีดินให้เป็นเลนนะครับแล้วเขาก็ใส่น้ำแล้วก็ไปดำอยู่ในน้ำครับแบบนั้นเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่มีโอกาสที่ผักบุ้งจะขยายราก หรือพูดง่ายๆว่ารากของผักบุ้งจะไม่แข็งแรงแน่นอนถ้าทำแบบนั้นนะครับ ครับเมื่อเช้านี้ก็ได้โทรมาพูดคุยกับผมผมก็ได้อธิบาย การปลูกผักบุ้งไปนะครับเขาก็ถึงได้เข้าใจนะครับผมเองก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษา ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ที่โทรและทักถามเข้ามาผมเองไม่เคยคิดนะครับว่า ทุกคำถามจะเป็นภาระของผม ครับทุกคำถามนั้นผมพูดจริงๆทุกคำถามของท่านคืองานของผมในอนาคต หมายถึงว่าพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปอะไรบางครั้งผมก็ทำจากคำถามของท่านนั่นแหละนะครับ การขอบคุณนั้นผมก็ทำถูกต้องแล้ว ผมจะต้องขอบคุณทุกท่านด้วยซ้ำไปที่เข้ามาถาม เรื่องราวต่างๆในอาการปลูกผักบุ้งของผมครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูเจ๊ตัดผัก หรือตัดเล็มผักมีดแรกกันนะครับ ครับก็ ผมเองก็อดไม่ได้นะครับที่จะจัดให้ตามคำขอนะครับก็ขอมาเยอะกันเหลือเกินนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นคนที่เขา มีผัก ใกล้ๆที่จะตัดได้นะครับก็หลายๆคนนะครับก็ขอเข้ามา ว่าขอดูการตัดเล็มผักมีดแรกซึ่งจริงๆแล้ว เมื่อวานนี้ผมเองก็ได้ ได้ทำลงไปนะครับสำหรับคลิปการตัดผักมีดแรกและในคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็คือการตัดผักมีดแรกนะครับ ครับและผมก็จะให้เจ๊เป็นผู้บรรยาย เรื่องการตัดผักไปเรื่อยๆนะครับผมเองก็จะขอ กลับไปพูดเรื่องการเตรียมตัวอย่างไรในการปลูกผักบุ้งนะครับครับผมเองก็ขอแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนดังนี้นะครับการปลูกผักบุ้งนั้น จริงๆง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่เรามีแปลงดิน แล้วนะครับปรับเป็นเลนแล้ว เราก็นำท่อนพันธุ์ที่เรา จะลงไปปลูกลงปลูกได้เลย แต่การปลูกผักบุ้งทุกครั้งนะครับ จะต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับทำไมผมถึงได้พูดแบบนี้ การเตรียมตัวที่ดีก็คือการวางแผนเรื่อง การจัดเตรียมที่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคิดว่าข้อนี้ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับสำหรับที่ดินครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องแหล่งน้ำนี้ก็สำคัญนะครับ ผมเองก็ ขอให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องแหล่งน้ำให้พอสมควรนะครับ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องตลาด เพราะมีคนถามผมเข้ามาเป็นเป็นประจำเลยนะครับว่าการปลูกผักบุ้งนั้นจะปลูก คนที่กำลังจะปลูกผักบุ้งนะ เขาอยากจะปลูกและและถามผมว่าและเขาจะไปขายที่ไหน ซึ่งจริงๆผมเองไม่สามารถได้ตอบได้นะครับ ผมไม่สามารถตอบได้ว่าท่านจะไปขายที่ไหน เพราะผมก็ไม่รู้ว่า เอ่อย่านบ้านของท่านที่ถามเข้ามาหลายๆคนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรมีตลาดอะไรรองรับยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงใคร่ขอ แนะนำทุกคนนะครับที่คิดจะปลูกผักบุ้งนะครับ ถ้าตลาดเรายังไม่ใหญ่มากนะครับ หรือเป็นตลาดข้างๆบ้าน อะไรแบบนี้นะครับ ก็ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างแบบนี้ เราก็ควรจะปลูกน้อยๆก่อนนะครับ ไม่ควรเกินสองไร่หรือสามไร่ และถ้าเรามีตลาดดีแล้วนะครับ มีตลาดที่มั่นคงแล้ว มีแหล่งขายที่มั่นคงแล้ว แล้วเราค่อยๆเพิ่มพื้นที่ในการปลูกนะครับ เพราะการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้คุยนะครับ ที่ ยี่สิบสามสิบ ไร่ก็ปลูกได้นะครับ วันสองวันก็ปลูกเสร็จ ถ้าเราไถคาดไว้แล้วนะครับ แต่การปลูกไปแล้วเราจะไปขายที่ไหน อันนี้สิเรื่องใหญ่ทุกคนจงตระหนักให้ดีนะครับ อย่าทำเป็นเล่นกับผักบุ้งไป ถ้าผักบุ้งเลื้อยแบบนี้นะครับ เขาจะไม่รอเรานะครับ สมมุติว่าผักบุ้งของท่านเลื้อยพร้อมที่จะตัดมีดแรกได้แบบแบบที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ผักบุ้งเขาไม่รอเรานะครับ หลังจากที่ตัดวันนี้เสร็จแล้วเขาก็จะยอดที่เรายังไม่ได้ตัดเราตลบเข้าไป หรือยอดที่ค้างอยู่อะไรก็พร้อมที่จะให้การตัดโดยเฉพาะผักบุ้งใหม่ๆด้วยแล้วนะครับ เขาไม่รอเราแน่นอนนะครับ เขาจะต้องเลื้อยออกมา เต็มชนกันเลยนะครับ และถ้าเลื้อยเลยวันไปนานๆ ผักบุ้งก็จะไม่สวยด้วยนะครับ ผักบุ้งจะเป็นยอดเล็กแล้วก็แก่นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนจงตระหนักให้ดีเรื่องเรื่อง ตลาดนะครับ อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะครับ การปลูกผักบุ้ง ยี่สิบ สามสิบ ไร่ ห้าสิบ ไร่ ก็ทุกคนก็ทำได้ครับ ถ้ามีที่และมี ปัจจัยอะไรที่ทำให้เราสามารถปลูกได้เยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงขอแนะนำทุกคนนะครับ ให้เรียนและศึกษาเรื่องตลาดให้ดีก่อน
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ